สวัสดีค่ะทำคลิป random ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณนะคะ เราอยากรู้ว่าคนคนนี้ทำไมอยู่ๆก็ นิ่งเงียบไปนะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาเนาะ ทำไมเขาถึงหายไปนะคะ กรณีที่บางท่านเจอปัญหาอยู่นะคะ เรามาเช็คกันแล้วกันว่าเขาเป็นยังไง แต่อาจารย์ขอดูพลังงานของท่านที่เข้ามาก่อน พลังงานของท่านที่เข้ามาฟังคลิปวันนี้นะคะ พลังงานไพ่บอกว่าเหมือนคุณได้ ชอบพอใครบางคนเข้าไปแล้วล่ะ เหมือนตัดสินใจไปแล้ว นะ ก็น่าจะเป็นคนที่นี่แหละคอนเทนต์ของเรานี่แหละนะ topic ของเราวันนี้แหละ ที่อยู่เขาก็นิ่งเงียบไปอ่ะตอนนี้คุณคิดถึงเขาอ่ะ คิดถึงสิ่งที่เคยมีกิจกรรมร่วมกันเดินทางไปเที่ยวไปไหนด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็อยากรู้ความจริงเนาะคุณกำลังอยากค้นหาความจริงสืบความจริงว่า จริง ๆ แล้วเขาไปไหนหายไปไหนอะไรอย่างคุณคิดถึงเขานะ เนี่ยจริง ๆ ด้วยเนี่ยพลังงานไพ่การคิดถึงการรอคอยค่ะ คุณไม่เข้าใจว่า เอ๊ะเขาโกรธเราหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่สบายหรือว่าเขาเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหจริงด้วย <laughs> คุณคิดเยอะเลยเขาเป็นอะไรเขาไม่สบายหรือเปล่านะ เออเขาเป็นอะไรหนักหนาหรือเปล่า เหมือนคุณห่วงคุณกังวลถึงคนคนนี้มากเลยอ่ะถ้างั้นโอเคให้ไพ่ตอบก็แล้วกันว่าเขาหายไปไหนทำไมเขานิ่งไป นะ นี่คือพลังงานของคนที่เข้ามาฟังค่อนข้างเป็นห่วงเป็นใยคนนั้นจริงๆคนคนนั้นหายไปไหนทำไมถึงนิ่งเกิดอะไรขึ้น เขากำลังอยู่ในช่วงของการเดินทางอ่ะ น่าจะไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไปในเรื่องของงานนะคะ หรือบางท่านก็กำลังอยู่ในงานปาร์ตี้สังคม อาจจะเจอใครบางคนนะคะ ในงานนั่นแหละนะคะ แต่นั่นแหละมันก็เป็นสิ่งที่ วุ่นวายพอสมควรนะ มันเหมือนคนเข้าหาเขาเยอะ เขามีเสน่ห์นะ มีแต่คนเข้าหา มีแต่คนแบบชอบเขา เขามีเสน่ห์นะคะ แล้วยังไงอีก แล้วเขาเลือกใครหรือเปล่า กรณีเขา ไปปาร์ตี้ไปงานไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงอะไรประมาณนั้นน่ะในภาพนะ หรือใน ทีมงานเขาก็ได้นะ น่าจะเจอใครบางคน อาจารย์ว่าไม่ใช่คนเดียวสองคนก็ได้ เข้ามาหาเขามารุมมาตุ้มเขาเหมือนมีคนมาจีบมาชอบเขาอะนะคะ แล้วเขาชอบตอบหรือเขาให้ความรู้สึกชอบตอบไหมอาจารย์ว่าไม่อะเขากำลังคิดจะเดินทางกลับมาหาคุณ เนี่ยเขานิ่งมากเลยเนี่ยเขาคิดจะเดินทางกลับมาหาคุณ เขาไม่ได้มีปฏิกิริยาโต้ตอบกับคนที่เข้ามาหาเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณเห็นไหมคะไพ่สตาร์มันจะเป็นรูปเงาเงาคนสองคนจูงมือกันเนี่ยเขาคิดถึงคุณ เขากำลังจะหาเวลากลับมาหาคุณค่ะแน่นอน โอ้กลับมาครั้งเนี้ยจะหวานมากๆจะบอกรักคุณ เขารักคุณเขาชอบคุณนะคะ แม้ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรอยู่ เขาก็จะพยายามที่จะควบคุมและจัดการ ให้มันลุล่วงแล้วกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน ขอดูหลังไพ่ โอ้โห เห็นไหมล่ะ กลับมาบอกรักมา support มาดูแลคุณมาเอาอกเอาใจคุณนะคะ แม้กระทั่งการแต่งตัวเนี่ยเห็นไหมเขาช่วยแต่งตัวให้ผู้หญิงคนนี้ ผูกโบผูกเสื้อที่มันมีโบอยู่ด้านหลังอ่ะนี่แหละที่เขาจะปฏิบัติกับคุณนะคะ เห็นไพ่แล้วก็มีความสุขตามนะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ โทษทีค่ะ อาจจะมองไพ่ไม่ชัดเจน อาจารย์ขอขยับมาตรงนี้นะ โอเค ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ